เอ๊ะ เสียงกริ่งเหรอ ไม่เห็นมีใครเลย ไม่ ไม่ ใครวะเมื่อกี้ ไม่น่าใช่ไอ้นี่อะมันผมขาวอะไอ้นั่นมันผมดำอะ แล้วทางเดินนี้มันจะยาวไปถึงไหนกันนะครับ อืมอืมฉันอยากรู้เหมือนกันนะหลีจนปวดตาหมดละ ถึงยัง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนูไปไปไหนแล้ว ย้อนไม่ได้ ย้อนไม่ได้ เซฟไม่ได้ เงียบจัง ต้องวิ่งหนีปะเนี่ย แล้วสึนามิ ไม่มีการตอบรับ เดินนำไปก่อนแล้วเหรอ <gasps> นี่ปะ แล้วสึนามิอยู่ไหนกัน ไม่มีการตอบรับ ไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้ยังเดินมาด้วยกันแท้ๆ ทำยังไงดีอยู่ไหนน่ะ ถ้าอยู่แถวนี้ก็ส่งเสียงกลับมาที มีเสียงอีกาเหรอ เสียงอะไรวะเนี่ย ต้องวิ่งปะเนี่ย รุ่นพี่อย่าเดินไปไหนคนเดียวตามอำเภอใจได้ไหม